พอมือเลขออก
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แตงโมพารวยกับสีมาสัมภาษณ์เจวันให้เนาะค่ะเนาะค่ะว่า
โอ้
เจวันมีโค้งสุดท้ายหรือสรุปอิหยังให้ เอฟ ซี ไปเนาะค่ะเนาะค่ะ
ไอ้หน่อยลูกไปอย่างเงี้ย
ไปจึงคอยมาติดตามรับชมรับฟังเจวันนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังเจวันเลยค่ะ
พุดก่อน
แนะนำเลยค่ะ เสี่ยเอกนั่งหาแล้วค่ะ วันศูนย์ก็ได้ตีเสี่ยเอกเป็นหา
เป็นหา
หาศูนย์ค่ะ
หาศูนย์เนาะครับถ้าถ้าเล่นศูนย์ก็มีหาศูนย์กับเก้าศูนย์เด้อ
ค่ะ หาศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
ครับผมมีซ้ำนี้ครับหาศูนย์พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ก็เป็นรุ่นซื้อเป็นรุ่นนำกันเนาะ
เรียนค่ะ
เพื่อจะได้ถือน้ำกันจังๆครับผมพี่น้อง เอฟ ซี
แล้ววันนี้ทำอะไรให้ปู่ทานคะตอนเย็น
ก้อยขมค่ะ
ก้อยขม
ปล่อยของผมผู้ว่ามากหลายครับผม
ค่ะ
นี่เนาะค่ะเจ๊กับมั่ว
พี่น้อง เอฟ ซีครับเคยกินบ่เนาะดิบๆครับผมเป็นอาหารแรงนะครับผมเนาะ
ค่ะ
ปูหมักขมขม
วันนี้ไปวัดจะได้เจ็ดศูนย์เก้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะเจ๊
เออเจ็ดเก้าศูนย์ยอดเงินเจ็ดเก้าศูนย์
ยอดเงินค่ะ
กลับให้พร้อมนะคะ
จะเฝ้ากลับ กลับให้พร้อมค่ะเนาะ
ครับให้ผม
ค่ะ
ให้พร้อม
ค่ะ
ค่ะ ยอดเต็ม
ยอดเงินกับสามหมื่น
ยอดเต็มเต็มค่ะ
ครับ
ยอดกฐินเนาะค่ะเนาะ
ยอดกฐินวันนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
สามหมื่นสี่พัน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทได้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ครับผม
อ่ะเก้าสิบบาทแล้วค่ะเจ๊
ไปซื้อไปหาไปเด้อมาถึงหมดก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี
ลอตเตอรี่เพิ่นก็ยังว่างแผงอยู่เนาะ
ครับลอตเตอรี่ยังบ่หมดครับผมฝากไปกวดนะครับ
แต่ว่ามันเบิ่งกับบ่มีแล้วเด้
ครับ
เก้าศูนย์นี่
บ่มีเดี๋ยวผมถือมาเมื่อกี้
เอาบ่
พอสบายนำหมดแล้วเมื่อกี้
บ่
อ๋อ
โอ้
<laughs> ตั้งหลายใบ
ย
โอ้ยดาพารวยยังไม่ได้เลยนะเนี่ย
แต่ว่า แต่ว่าเขาสิบอกให้อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
จ้ะ
อย่าพากันแต่เก้าศูนย์หลาย
จ้ะ
อืม
เอาเจ็ดศูนย์ไว้นำแน่
เออ
จ้ะ
ไข่มดแดงงวดนี้มันบ่เน่าเด้อค่ะ
เผื่อเจ็ดศูนย์นำพี่น้อง เอฟ ซี
จ้ะ
เออใคร
ค่ะ
ผู้ว่า
ใครบ่แดงมะนาวปูว่า
ผู้ใดบ่เอาก็สร้าง
จ้ะ
แต่ว่าวันเอาเนาะค่ะเนาะมันเอา
จ้ะ
ครับ
หลายพร้อม
ครับ
ค่ะ เจ๊วันกระซิบแล้วนะคะ เอฟ ซี เจ๊วันกระซิบแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไข่มดแดงเน่าอย่าลืมนะคะ
ผม ครับอย่าลืมพี่น้อง
งวด
ค่ะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี
นี้ไม่มีเน่านะคะ
ค่ะ
เป็น
ผู้
ครับผม
เจ็ดศูนย์
ผู้บอกว่ามันเน่ามาหลายงวดแล้วผู้ใดบ่เอาแล้วจะเสียใจ
ค่ะ งวดนี้ใครไม่เอาจะเสียใจนะคะ
จ้ะ
ปูบอกค่ะ
เพราะว่าผู้ใดบ่มีเงินงวดงวดที่มานี่เนาะค่ะเนาะให้เสี่ยเอกเฮ็ดบัตรคิวไว้แล้ว
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
เฮ็ดเก้าสิบบ่เสี่ยเอก
เจ็ดเก้าสิบแม่นครับผม
เก้าสิบคนเนาะ
เก้าสิบคน
ให้เสียให้เสี่ยจวนนี่เป็นคนที่เก้าสิบ
ครับ
แต่ว่าให้มาเอาอยู่บ้านเลขที่แม่ครูเด้
ครับ
ค่ะ
อยู่บ้านแม่ครูบ้านเลขที่แม่ครูก็ห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
อ่าเจ็ดศูนย์พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ อันหลังนี้เต็มให้ไปหลังข้างนั่งขาอยู่ข้างก็ได้
อย่าลืมตัวเลข ครับ
จ้ะ
บ้านเรือนไทยก็ห้าเจ็ดสองแล้วค่ะเนาะ
จ้ะ
นั่นล่ะค่ะ อันนี้
ห้าเจ็ดสอง
ก็ได้กับมาค่ะงวดนี้
ครับ
อันปูว่ารางวัลที่หนึ่งศูนย์อยู่ศูนย์อยู่ท้าย
เป็นดีถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ ศูนย์อยู่ท้าย
ตื่นไปนำกันเด้อครับเด้อ
แต่ว่าอย่าลืมนะคะเด้อใบเงิน
ครับผม
ที่ปูจับให้ตั้งแต่ตองวด
อืม
งวดที่แล้วนั่นจับให้เจ็ดสองห้าเก้า
อืม
ก็ยังออกเจ็ดสอง
เออครับผม
เลขท้ายสองเก้าห้า
สองเก้า
แต่งวดนี้ปูจับ
อืม
ไอ้ เจ็ดสี่นั่นนะจ๊ะเจ็ดสี่เจ็ดเก้า
แปดศูนย์
สี่เจ็ดเก้า
เจ็ด
อย่าลืมเด้อค่ะ
ด้วยเนาะ
เอาละค่ะทางเทียเฮาซื้อแต่เจ็ดเก้าหลายอย่าลืมเก้าสี่นั่นเด้อค่ะเก้าสี่กับ
จ้า
ห้ามลืมนะแม่โอเคครับ
สี่เจ็ดเนาะ
จ้า
ผม
สี่เจ็ดนำค่ะเพราะว่า พญานาคก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะนั่นล่ะค่ะ
เดี๋ยวตัวเลขของเจวันก็มี
หันที่คือจังปูว่าหั่นล่ะคือเพื่อน
ครับ
หาบเลขหาบ เลขหาบที่อาจสิมา
เลขหาบด้วยน้อยซี่ครับผม
คุณวันตีเป็นตัวไหนนะคะเลขหาบของปู่
ขาละหาหากับหา มองกลาง มองกลางอาจสิเป็นศูนย์ก็ได้หรืออาจสิเป็นสี่คือปูว่าผู้เอาให้ผู้หญิงบ่ค่ะ
จ้าผู้หญิง
ค่ะเนาะผู้หญิงก็นำสี่เนาะค่ะเนาะเอาค่ะ
อืมแน่นอน
แต่แต่ว่าก็บ่ได้เอาดอกเลขหาเลขหยังปูที่ปูว่าก็คือ มักโตที่เจ้าของฝันแล้วปูปูบอกอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เราเจ๊แตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวงวดนี้เฮาสิรวยไปนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
หาบอาจสิมา ศูนย์หน้าศูนย์หลังก็ได้เด้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าปูศูนย์ศูนย์ในมือนั่นเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปูศูนย์
มื้ออื่นก็สี่โมงแลงสิได้ลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้อง
บ่แน่
เอฟ ซี
จ้า
ผักอ่อนๆเนาะเจ๊แตงโม
ไปลุ้นไปด้วยกันตอนสี่โมงเย็นนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ปูบอกว่าให้เสียเอ๋มาเฮ็ดลำดับคิวไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
เอาเกินได้เกินสี่โมงแลงเนี่ย
ครับ
หันสี่โมงแลงบ่ได้เด้
อืม
สี่โมงแลงมันสิบ่ทันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
บ่ทันครับผม
ค่ะ
เลขออกเด้
ต้องไปหาจับหาบายไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังมีว่างอยู่ค่ะ
อืม
มันว่าก็ต้องมีอยู่ล่ะ
ครับ
ว่าก็จับไว้หลายละ
ครับ
แล้วก็ฝันดีค่ะ
ค่ะ
อืมฝันดี
หนักหน่อยฝันบ่หนักหน่อย เฮงนางอยู่ไก่ปูค่ะนี่
<laughs>
เฮงนางอยู่ไก่ปูเห็นบ่ค่ะ
<laughs>
ยังบ่ได้เนาะค่ะทั้งคน
ค่ะ
<laughs> เขียนไว้แท้ๆก็ยังบ่ได้ก็ยังมีเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าผู้ปู่คือให้แต่ลูกหลานปู่แท้คือบ่ให้ลูกนำแน่สิเนาะ
จ้า
ปู่เพิ่นให้ทุกคนล่ะค่ะเนาะแต่ว่าท่านได้ถึงคิวปู่ว่า
ค่ะ แม่นค่ะ ต้องรอนะคะเนาะค่ะ
เอางวดนี้ งวดนี้ได้แค่เก้าสิบคิวนะคะเด้อ
<laughs> ค่ะ
จัดไปพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ
อย่าลืมนะคะเสียเอก
ครับ
เอาเก้าศูนย์อย่าลืมเอาเจ็ดศูนย์นำเด้อค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เจ๊แตงโมก็อยู่ได้จักจอยกับปู่ว่า สี่ห้าหมื่นกับพ่อเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
วันนี้เสียเอกเชียวจักรยานนะ
แต่ปู่ทวงว่าสิเฮ็ดสิได้เฮ็ดต้นเงินใหญ่กว่านี้พออยู่นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้สัญญากับปูไว้แล้วถ้างวดนี้ได้ก็สิจัดให้ครับผม
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม
ก็สิมีรางวัล
ครับผม
ให้อยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับแบ่งครึ่งกับปูเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แตงโมก็
ไปใช่ครับกดแชร์
สิแบ่งครึ่งกับปู่คือกันล่ะ
แม่นค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เขียนไว้บ่ค่ะ ปู่ให้ตัวใดกระซิบบ่มีมีปู่กระซิบบ่กระซิบห้าศูนย์
อ้าวเออคือกระซิบค่อยเถอะนะนะลองกระซิบให้ฟังไหมนะนะ
ว้าย
กะกระซิบห้าศูนย์ว่าซั่นค่ะ
จ้ะ กระซิบหาศูนย์
เอาน้องๆบอกให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเลยค่ะ
เนี่ย
เอา
โอ้กระซิบ
ว่า
มาบอกเอฟ
ห้าศูนย์
ซีเพิ่น
ค่ะ
นะคะ
แหน่เนาะ
ค่ะ
ได้มีโชคมีลาภนำกัน
แม่นาคน้อยแล้วก็เจ๊วันค่ะ เผยตัวเลขมาแล้วนะคะ
เผยตัวเลขปู่กระซิบนะคะ
ค่ะแม่น
ค่ะ
ห้าศูนย์
กะกะสิพญานาคเจ็ดเศียรเนาะค่ะเนาะเจ็ด
จ้า
ค่ะ
เศียรห้าสิบเมตรนั่นล่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ
ก็ถ้าฟังอีกอาหารแลงปู่ว่าสิว่าจั่งใด
ค่ะ ค่ะ จังมาติดตามนำกันเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ มันก็สิถามให้จนจั่งใดหั้นปู่บอกตัวใดก็บอก
ค่ะ
เอฟ ซี คือเก่าบ่มี
ค่ะ
จ้า
ปิดบังค่ะบ่มีกักอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ได้ทุกคนคือกัน
เอฟซีก็ฝากยิ้มแล้วรวยมาถามอยู่ว่าให้ถามปู่ให้แน่ว่ามีเกียรติบ่
เกศมีอยู่แล้วค่ะ ปู่ว่ามีเกศ
ค่ะ ค่ะ
ปู่บอกว่ามีเกศอยู่แล้วพญานาคก็มีเกศอยู่แล้ว
ค่ะ พญานาคพระปู่ก็บอกว่าพญานาคเกียรติเสียนคือเก่าเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ
พญานาคก็มีเกศคือเก่าปู่ยังว่าอยู่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอ้ยหอมนะคะลาบก้อยวันนี้ของปู่
ค่ะเอาค่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วแล้วค่ะอันนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวใหม่อีกบัดนี้ค่ะ
จ้ะนี่กี่อย่างเนาะมื้อนี้จ้ะ
เดี๋ยวสิ ก็สิมีกุ้งเนี่ยค่ะมันซื้อกุ้งกับปูม้ามา
จ้ะ
ก็สิมาจัดให้ปู่กุ้งแช่น้ำปลาเอาปู่ว่าสิว่าจั่งใดสิว่าเค็มคือเก่าบ่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เกี่ยงแฮ่งกินคือแน่เนาะปู่ตากับปู่ภูมิ
จ้ะ
จ้ะ
หันกินกุ้งแล้วโอ๊ยเถียงกันโลดมื้อใดกินกุ้ง
ค่ะ
จ้ะ
โอเคค่ะ
โอ้น่าอร่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
เมื่อคืนก็จนหมดจานเนาะค่ะเนาะด่ากับยิ้มแล้วรวยโอ๊ยฝนฝนนั่น
จ้า ดาพารวยยิ้มมารวยเดี๋ยว
ค่ะฝนฝนพารวยแล้วก็
ค่ะ
อันยิ้มแล้วรวยแย่งกันกินจนหมดจาน
ฝนพารวย
ค่ะ
เลย
ฝนพารวยแล้วก็คุณวันเหรอหรือน้องหนึ่งพารวยนะคะ
ค่ะ น้องหนึ่งยิ้มแล้วรวยค่ะของวัน
น้องหนึ่งยิ้มแล้วรวย
แต่ว่าหัวตะลงในสามสี่มื้อ
ค่ะ
ค่ะ
จักเดือนละสองเดือนบ่ลง
ค่ะ
ค่ะ
บ่มีเวลานี่ค่ะหันวันลงมันก็บ่มีเวลามาเบิ่งตัวเลขให้ เอฟ ซี เนาะ
จ้า
จ้า
อ่ามันสิล่ะบ่ลงก็บ่เป็นหยังดอกก็มีเจ๊เอกเจ๊แตงโม
จ้า
พี่ดาพารวยฝนพารวยเจ๊แตงโมพารวยเนาะค่ะช่อง
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มแล้วรวยแล้วก็
ค่ะ
เจ๊เอกพารวยค่ะ
ค่ะ
ก็ติดตามได้ทุกช่องนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ของมาค่ะ
ตอนเย็นนี่ก็อย่าลืมติดตามคลิปเด้อค่ะเด้อค่ะ เจวันก็สิสอบถามปู่ให้เนาะค่ะเนาะค่ะ
คันสนใจพวกกับเนาะ คันสนใจเป็นไอ้แฟลชไดรฟ์แม่ครูหรือว่าเป็นลำโพง
ค่ะ
หรือเป็นเสื้อเนาะค่ะเสื้อสายบุญหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
สิเป็นเหรียญปู่หลังแตกหรือว่าเหรียญประจำวันเนาะค่ะนาเกี่ยวน่ะก็ยังมีอยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทักมาทางนี่ล่ะเจ๊แตงโมทางตามช่องเฮาเนาะเจ๊แตงโมดาพารวยฝนพารวยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้า
แล้วก็ของเสี่ยเอกแล้วก็ยิ้มแล้วรวยค่ะทักมาได้เพิ่นก็สิจัดส่งให้คันผู้ใดทัน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ได้ของได้หยังก็ทักมาหาเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ยังไงก็อย่าลืมเด้อทางช่องก็มีจะส่งให้นะคะเอฟ
ลำโพงก็ยังมีอยู่ค่ะ ค่ะจะส่งให้ตลอดค่ะ
ซี ทุก อ่า
หันเพิ่นได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเนาะ
ค่ะ
อยากได้เครื่องอันอยากได้เพลงแม่ครูไปฟังถ้าได้โชคงวดนี้ก็เนาะ
ค่ะ จ้า
ค่ะก็ติดต่อมาได้ค่ะ เบอร์โทรเพิ่นก็สิโชว์ขึ้นอยู่อยู่ช่องของเพิ่นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะติดต่อมาได้เพิ่นก็สิจัดส่งให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็รีบติดต่อมานะคะเป็ดไต้จะได้เอาไปฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ
แม่นค่ะคือเรียกกันแล้วบัดนี้
ค่ะค่ะ
ไปฟังพร้อมพอดีแล้วค่ะเนาะ
จ้าเกี่ยวเข่าว
แม่นค่ะ
ได้โชคนำกันไปเลย
พร้อม
ค่ะ
เดี๋ยวก็สิมาเฮ็ดอะกับข้าวเพิ่มให้ปู่อีก
จ้า
ค่ะ อันนี้ก็
นะคะก็ตามนั้นนะคะ เอฟ ซีทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเจวันหลายๆด้วยค่ะเด้อ
จ้า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
แตงโมก็สิได้มาเฮ็ดกับข้าวซอยเจวันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก
ค่ะสำหรับแนวทางกับเจวันก็ได้บอกแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะจังใดก็จังมาติดตามน้ำปูมื้อแลงเด้อค่ะเด้อค่ะว่าปูสิมีแนวทางใดค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดีค่ะ